เราก็รักส้มครับ แล้วก็กำลังฟ้าด้วยครับ แล้วก็กำลังประชาชนทุกคนด้วยครับ นี่ดีนะกินไข่ต้มมากกว่าหนึ่งฟองเลยจำได้ว่าปลาใสถึงไหนเนี่ย เราก็ต้องการการกระจายอำนาจให้เกิดขึ้นในประเทศของเราให้คนที่เกิดในจังหวัดนั้นแก้ไขปัญหาของจังหวัดนั้นได้ด้วยตัวของเขาเอง ถ้าเกิดคุณเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ฟังอยู่ ก็คงอยากจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารเอาชีวิต ยกเลิกการเกณฑ์ทหารเอาชีวิตของเรากลับมาตามหาความฝันเริ่มต้นความฝันเริ่มต้นชีวิตการงานของตนเอง ในขณะเดียวกันยังมีเด็กมากกว่านั้น ที่เป็นคนรุ่นใหม่ ที่บอกว่าอยากได้อำนาจนิยมออกจากการศึกษาไทยคืนครูให้ห้องเรียน เรียนจากเรียนน้อยได้มาก ให้กลายเป็นเรียนเน้นให้ได้มาก ในขณะเดียวกัน ตอนที่ผมลงพื้นที่ก็มีเด็กวิ่งมาหาผม บอกว่า เขายังมีความฝันอยากจะอยู่ในประเทศนี้อยู่ไม่อยากจะย้ายประเทศไปไหนยกเลิกเกณฑ์ทหารให้เขาหน่อยได้ไหม ความฝันของพวกเรา เรียบง่ายและหลากหลายแบบนี้ แต่ประสบการณ์ชีวิตของผมทั้งชีวิต และประสบการณ์ตลอด4 ปีที่เป็นสสของพวกท่านมา รู้เลยว่าความฝันของพวกเราเมื่อเอามารวมกันตรงนี้ใหญ่ประมาณขนาดนี้หรือใหญ่ประมาณขนาดนี้ แต่ในขณะเดียวกันข้อจำกัดทางการเมืองมันใหญ่ขนาดนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้นผู้นำคนต่อไปของประเทศไทย ต้องเป็นนายกรัฐมนตรี ที่พร้อมจะแก้ปัญหาเก่า เผชิญหน้าปัญหาใหม่ และพร้อมจะพาประเทศไทยไปสู่อนาคตใหม่ด้วยกันครับ